เอาแตงกวานะครับกับน้ำตาลทรายนะครับ มากินนะครับแล้วจะได้รสชาติแตงโมนั่นเองครับหืม หืม สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงทดลองในบ้านนะครับเอาวันนี้นะครับเรามีคลิปทดลองนะครับที่ผมไปดูใน TikTok มานะครับก็คือว่า เอาแตงกวานะครับกับน้ำตาลทรายนะครับ มากินนะครับแล้วจะได้รสชาติแตงโมนั่นเองครับหืม จะได้รสชาติแตงโมยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ครับผมครับตอนนี้นะครับผมได้ไปซื้อแตงกวาแล้วก็ปอกมาได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับว่ามันจะได้รสชาติแตงโมเหมือนในคลิปที่เขาลงกันใน TikTok หรือเปล่านะครับ มาลองกันเลยนะครับ ทุ่มท่วมทุ่มเลย หืม
เหมือนไหมอ่ะ
ขออีกคำเพื่อความแน่ใจ โอ้โห เหมือนนะฮะเหมือนนะครับลองดู หืม รสชาตินะครับ รสชาตินะครับน้ำตาลทรายนะครับเมื่อโดนกับตัวแตงกวานะครับ มันจะทำน้ำตาลทรายทำให้เกิดรสหวานนะครับแล้วก็แตงกวาก็มีรสหวานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวสัมผัสน้ำตาลทรายนะทำให้เราเหมือนเคี้ยวตัวเนื้อแตงโมนั่นเองครับคล้ายๆกันครับแต่ว่าไม่ได้คล้ายกันมากซะแบบเหมือนเป๊ะเลยนะครับ แต่ถามว่าคล้ายกันไหมก็คล้ายกันนะครับ อร่อยเฉย โอเคนะครับ คือว่า อย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นนะครับ ก็คือว่า เนื้อสัมผัสของแตงกวากับน้ำตาลทรายพอพอมาผสมกันแล้วว่าตัวน้ำตาลทรายทำให้เกิดเป็นเนื้อสัมผัสคล้ายๆเหมือนเราเคี้ยวแตงโม ก็มันจะมีหวานหวานเค็มๆนิดหน่อยครับ แล้วตัวแตงก็จะมีรสน้ำของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนมากครับ แต่คล้ายๆนะครับ ผม confirm นะครับว่าไม่ได้เหมือนมากแต่คล้ายๆมีรสหวานนะครับนิดหน่อยเพราะแตงกวาก็มีรสหวานอยู่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง jooninfinity Channel ด้วยนะครับ กดกระดิ่งได้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย